สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับ ก็มาพบกันอีกแล้วกับ Traffic the Night นะครับผมหลังจากที่ผมห่างหายไปนานมากๆนะครับผมที่ผมหายไปเนี่ยก็เพราะว่า ไปเที่ยวสงกรานต์มานะครับผมหายไปนานมากนะผมเลยไม่ได้ลงคลิปเลย วันนี้ก็กลับมาลงคลิปแล้วนะครับผมพอดีว่าหายไปในช่วงสงกรานต์นะครับผม วันนี้เรามาอยู่ในแบบ brookhaven นั่นเองครับผมวันนี้เรามาเป็นลูกคุณหนู นะครับ <laughs> เรามาเป็นลูกคุณหนูกัน แล้วเราจะโตอีกสักนิดนึง ดีไหม โอเคนะครับผม เราจะมาเป็น ลูกคุณหนูกัน <laughs> มาครับผมเดี๋ยวเราจะมาเป็นลูกคุณหนูกันนะครับผมซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปที่ค่อนข้างที่จะสั้น เดี๋ยวไปดูบ้านเลขที่แปดนะครับผมเพราะว่าเขาเรียกเขาเขาว่ากันว่าแปดเป็นเลขมงคลนะ อ๋อไม่มีเบอร์แปดเหรอ โอเคโอเค โอเคทุกคนเราจะเอา เบอร์สิบเอ็ด ซึ่งเราจะเลือกบ้านที่แบบว่าหรูๆแบบว่า ลูกคุณหนูอะอืม ยังไงดีลูกคุณหนูอะลูกคุณหนูต้องบ้านยังไงอะเอ้ยขอถามหน่อยดิ เอาปราสาทไปเลยไหม ลูกคุณหนูอะ ลูกคุณหนูซื้อปราสาทไปเลย ไปลูกคุณหนูก็ต้องปราสาทอยู่แล้ว โอ้โหบาละครับบ้านลูกคุณหนู เป็นปราสาทครับพี่น้อง นี่นะคะผมเดี๋ยวผมจะพิมพ์ว่า เอ่อรับ รับ สมัคร เอ้ย รับสมัคร เอ้ย ขอโทษทุกคนผมพิมพ์ผิด รับสมัครลูก คุณหนู รับสมัครลูกคุณหนูเอาเป็นสีอะไรดี มันแบบว่า มันเอาสีเหลืองแล้วกันนะแสดงถึงความรวยแบบพวกทองพวกเงินพวกทองอะเนาะรับสมัครลูกคุณหนู เอาบ้านก็ต้องสีแบบว่าพวกทองทองหน่อยอะนะเพราะว่าบ้านคนรวยอะเนาะ <laughs> คนมันมันชักจะเกินไปละ ฮ่า เนี่ยทุกคนเดี๋ยวเราจะ text ไว้ว่า ลูกคุณหนูเนี่ยคุณหนูฮาวแล้วกัน เออ คุณหนูฮาว ดีปะหรือคุณหนูอะไรดี คุณ หนูฮอาวกรันฮออาผมพิมพ์ถูกปะ หรือว่าต้องวอแหวนก่อน รันฮอลอลิงเออคุณหนูฮาว คุณหนูฮาวหวัดดีเราคุณหนูฮาวทุกอย่างต้องเป็นสีทองนะไอ้น้องพอดีว่าเรามันรวย <laughs> เกินเกินเกิน เอ่อก็บอกว่า คุณ เออเดี๋ยวมันนะขอจะแบบว่า ผมจะแบบว่า เออผมจะแบบอวดรวยโดยที่ไม่มีคำว่ารวยอะโอเคป่ะ ผมจะ ผมจะอวดรวยโดยที่ไม่มีคำว่ารวย เออ ค่าไฟ ค่าไฟ ผม สามพัน และ และสามพันค่าไฟผมสามพันแล้วหลังจากนั้นก็พิมพ์จุดเอ้ยโทษ แล้วก็พิมพ์จุดจุดจุดไว้ แล้วเราก็เติมคำว่าล้านลงไป ค่าไฟผมสามพัน เอ้ยลองพิมพ์คำว่าบาทลงไป อ่ะค่าไฟผมสามพันบาท ค่าไฟผมสามพัน แล้วผมแล้วผมก็จะพิมพ์ว่า เออเดี๋ยววันนึงนะ แล้วผมก็จะพิมพ์ว่าเพื่อน แล้วก็ เออเป็นจุดไข่ปลาแล้วก็บอกว่า แล้วก็เหมือนเหมือนเพื่อนเป็นคนบอกว่าก็ ปกติ นี่ แล้วหลังจากนั้นเราก็พิมพ์จุด เราก็พิมพ์ว่าสะเพื่อนเพื่อนเพื่อนก็บอกว่าก็ปกตินี่แล้วเราก็บอกว่าล้าน แล้วหลังจากนั้นเพื่อนก็บอกแล้วหลังจากนั้นผมก็จะพิมพ์คำว่า แล้วผมก็จะพิมพ์คำว่าเพื่อนอีกรอบหนึ่ง เฮ้ยขอโทษทุกคนเผลอพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษ ผมก็จะพิมพ์ว่าเพื่อน เพื่อนแล้วก็หลังจากนั้นผมก็จะใส่จุดไข่ปลาลงไป อ่ะก็บอกว่า เออ ก็จะพิมพ์แบบว่า เพื่อนก็จะบอกโอ้ my god แล้วก็อ่ะ เราก็จะพิมพ์ว่าโคตรรวย เอ้ยทำไมมันพิมพ์ไม่ได้งง รวยเกิน เออ รวยเกิน รวยเกิน เอาเป็นสีอะไรดีทุกคนแบบ สีคนรวยมันก็ต้องแบบว่าสีทองป่ะ สีอะไรดี สีแสดดีกว่า ค่าไฟผมสามพันเพื่อนก็ปกตินี่ แล้วเราก็ตอบว่าล้าน เพื่อน โอ้ my god รวยเกิน เกินอะ what อ๋อ คือถ้าเราปลดล็อกคือว่าเราจะเข้าไปได้ แต่ถ้าเรา unlock ก็คือเข้าไปไม่ได้ ซานานาเมนานาซาซาซานานาเมนะ อ่ะฮะ โอเคนะคะทุกคน
อะไรทุกคน ทุกคนเดียว
คือ
ทุกคน
คือผม คือสีบ้านมันปรับได้แค่ตรงนั้นตรงเดียวนะคะผม
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
นี่เราก็จะมาแบบว่าคุณหนูเฮาส์ติกับแบบอ่า รับสมัครลูกคุณหนู โอเคนะครับผมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีใครสมัครลูกคุณหนูมั่งนะครับ
ผมไม่สมัครครับ
ไม่ได้คุยครับ ไม่ได้คุยด้วยครับ
เอาไม่ได้คุยอะครับ แต่ผมอยากคุยอะครับ
ถ้าอยากคุยก็จอยเกมมาครับ
ไม่จอยครับ ไม่มีเกมครับ
ก็ไม่ต้องเอาครับ
ไม่มีเกม
นี่นะครับทุกคนก็จะเป็นปราสาทของผมนั่นเองนะครับผม
ไม่เกมอีกอะ
โอ้โห เป็นปราสาทแบบว่าสไตล์คลาสสิกนะคลาสสิก
แล้วปีกเล่นกับเพื่อนมาเนี่ย
ไม่เล่นคนเดียว
อ๋อเล่นคนเดียว
คือวันนี้ภูมิไม่ได้มาเล่นด้วยนะ
แล้วก็ผมก็เล่นด้วยเลยครับ
โอ้โหนี่นะครับผมเป็นที่นอนแบบรวยเกินรวยเกินดูนะคะบอกว่าจะมีใครมาสมัครเป็นลูกคุณหนูลูกคุณหนูลูกคุณหนู
แต่ผมก็เล่นด้วยเลยครับ ผมเล่นด้วยครับ
บ้างนะคะผมว่าจะมีใครมาสมัครลูกคุณหนูบ้างโอ๊ยทำไมห้องมันล็อกอะ อ๋อลืมไปก็เราล็อกอยู่นี่ แล้วถ้าเรา unlock อะอ่าเปิดได้ละ ซานานาเมะเนอะเอ๊ะนี่นี่นะบ้าผมเป็นแบบว่า โอ้โหมีดาบด้วย บอกแล้วเราเป็นลูกคุณหนู นี่โอ้โห อย่างใหญ่ครับผมคุณผู้ชมทุกท่าน นี่แล้วพวกแบบว่าลูกคุณหนูมันก็ต้องมีปืนติดตัวเออใครมามาทำร้ายอย่างเงี้ยเออ นี่เราก็เลือกปืนอันนี้นะแล้วก็ธนูนะธนูก็ปกติอ่ะแล้วก็จะมาเลือกปืนอันนี้ปืนอันนี้อ้าวไม่ไม่เอาไม่ใส่กล้องดิ อันนี้ก็จะไม่ปืนแดงปืนแดง you know ไอ้แดงมันเป็นนักสู้เราเล่น นี่เราก็จะใส่แบบว่า ปืนยังไงดีเป็น sniper ดีกว่าขอโทษตึงๆนี่ก็ปืนสีฟ้างาเป็นแกเพราะว่าผมชอบสีฟ้า F นี่โอ้โหได้ทิมทิมทิมแทงแทงเก็บให้เรียบ ฮึบ เอา สองเบอร์สองคือไงเอาสามฟัน หนึ่งชึบสองฟึบอ่า เดี๋ยวผมจะเอามุก พวกนี้ไปแกล้งคนดีกว่าพวกแบบว่ามุกอวดความรวยโดยที่โดยที่ โดยที่เขาเรียกว่าไงนะโดยที่ไม่มีคำว่ารวยอืม เนี่ยคือแบบว่า ผมก็ขับแบบ ลัมโบกินีอะเออ แย่งรถตำรวจไปอะเอา เรานี่มัน เนี่ยทุกคน คือเราแบบรวยเกินอะเราใช้รถถังอะเออเราแบบรถถังรถธรรมดาไม่เอา พวกแบบว่ารถแบบอ่อนๆอะ อย่าไปเอามัน เกินเกินเกิน โอ้ยทุกคนดูดิ ติงเอายิงไม่ได้ด้วยนี่มีมีการแบบสไลด์เป๋เป๊ะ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 ได้ได้ได้ นี่โอ้โหโอ้โห ไปยิงยิงได้ด้วยเป็นไงล่ะ
น้องพี่
ครับ
ใส่ไว้ในนิ้วก่อนได้ไหมคะแล้วเดี๋ยวตอนขึ้นไปเอาขึ้นมาเอง
นี่ นี่เป็นไงเป็นไง
อันนี้กินถ้าไม่กินเราต้องไปเข้าตู้เย็นนะเดี๋ยวมดขึ้นนะ
โจ ครับครับ นี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเล่นมุกที่มันอยู่บนหัวผมนะ ให้ให้ทุกคนให้ทุกคนดูนะ ผมจะไปแกล้งคนกัน <laughs> ผมต้องถามเขาก่อนว่าคนไทยไหม
ไหวไหม
คน คนไทยปะ
やっと分かったことがあります。
สงสัยเขาน่าจะไม่ใช่คนไทยนะ
เดี๋ยวเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะคะ
ผมจะเล่นมุกเมื่อกี้กับเขา
วางตรงนี้นะคะ ค่ะ ป้ายหน้าร้านของเราจะเสร็จเมื่อไหร่ล่ะคะ
เขาทำไมเขาไม่เข้าใจเขาก็คนไทยนี่
ค่ะ ช่วยทำให้เสร็จก่อนวันร้านเปิดนะคะ
พี่ค่าไฟ ค่าไฟผม สามพัน
มันน่าจะมีภาพด้วยนะ คุณซุนโช ฉันกลัวว่ามันจะมากไปสำหรับมือใหม่
ผมพิมพ์คำว่าร้านรอเลย
มันก็ใช่
อ่ะโอเคขอบคุณเธอ สงสัยเขาไม่เล่นด้วย โอเค ผมรู้สึกว่า ผมรู้สึกว่าเขาไม่เล่นด้วย
ด้วยประสบการณ์
เปล่าเปล่าไปละ
ไม่มีอะไรจะทำให้ตกใจได้
พี่ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจแล้วพี่ภาษาไทยได้ไง ตลกแล้ว <laughs> บ้าเปล่า
การขจัดสิ่งสกปรก
มีใครมาสมัครลูกคุณหนูไหมทุกคน
ชีวิตชีวาอีกครั้ง
มีใครมาสมัครปะ โอ้ ไม่มีใครมาสมัครเลยอะ เซ็งเซ็งเฮ้ย ไม่มีใครมาสมัครลูกคุณหนูเลย โถ่เอ้ย เซ็งเซ็งครับผม เดี๋ยวผมจะเล่นมุกนี้กับใครดีเนี่ย โอ้โหเอ้ย ไม่มีใครให้ผมเล่นมุกด้วยแล้วเนี่ย เฮ้ย
รอบชิงชนะเลิศที่ทั้งหกทีม
โอ้ คุณ คุณท่าน คุณ